สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราก็จะมาอัปเดตดวงความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังธันวาคม 64 ให้กับเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปนะคะสุดท้ายนะคะ ส่งท้ายปลายปี 2564 นะคะ ให้กับเพื่อนๆแล้วนะ เราก็จะมาอัปเดตกันนะคะว่า เรื่องราวความรักนะคะของเพื่อนๆกับเขาคนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆผู้ติดตามที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ทั้งปีเลยนะ ทั้งผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะคะ เพื่อนๆบางท่านนะ ก็ติดตามกันมาตั้งแต่ตอนเปิดช่องแรกๆนะคะ ก็ประมาณปีครึ่งแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดเลยนะ เราก็จะก้าวไปสู่ปีใหม่นะคะ พร้อมๆกันนะ โอเคค่ะ มา เรามาเริ่มกันที่พลังงานความรักนะคะ ในฝั่งของคุณเพื่อนๆกันก่อนเลย ในช่วงที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันเรื่องราวความรักในฝั่งของตัวคุณ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ Justice นะคะ ขึ้นมา อาจจะมีชาวราศีตุลนะคะ มาเกี่ยวข้อง สี่ดาบ ไม่ใช่สี่ดาบ ขออภัยค่ะ สี่ไม้เท้า เราไปสี่ดาบได้ยังไง The Emperor นะคะ อาจจะมีชาวราศีเมษมาเกี่ยวข้อง 3ไม้เท้า แล้วก็ 9 ดาบ โอเค พลังงานนะคะ ของเพื่อนๆ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ ดูเหมือนว่าเพื่อนๆบางท่านนะคะกำลังรอคอย อะไรบางอย่างอยู่เนาะ เหมือนรอคอยการตัดสินใจ รอคอยการพิพากษา รอคอยการตัดสินอะไรบางอย่างเกิดขึ้น เพราะว่าในบางท่านนะคะ ตัวคุณนะกับตัวเขาคนนั้นนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะเคยเป็นครอบครัวกัน อาจจะเคยจดทะเบียนสมรสอะไรกัน แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ มันก็มีปัญหากันเนาะ แล้วมันก็ ทิ้งระยะห่างกันมานะคะ นานพอสมควรแล้วนะคะ ที่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้เคลียร์กันนะคะทำให้ตัวคุณนะคะ บางท่านนะ อาจจะมีการเหมือนคิดน่ะ ว่าอยากจะตัดสินใจนะคะ เลิกลาหย่าร้างแยกทางนะคะ กับเขาคนนั้นเกิดขึ้นนะ แต่ว่าบางท่านนะคะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันมีเรื่องอะไรที่มัน ไม่เท่าเทียมนะคะ ไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นก็ได้นะคะ เพราะว่าบางทีตัวคุณนะอาจจะไปดีลอยู่กับคนที่เขาค่อนข้าง ชอบ control ชอบควบคุมคนรักมากเกินไป เขาอาจจะชอบควบคุมคุณมากเกินไปก็ได้นะคะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกเครียดเนาะ เหมือนกับว่าถูกเขากดดันนะคะ โดนจี้ โดนจิก โดนตามนะคะ โดนควบคุมทุกอย่างในชีวิตมากเกินไปก็ได้ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า มัน อึดอัดมันไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะมันแบบว่า อยากจะทำอะไรอย่างที่ตัวคุณอยากทำอะ ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าถูกบังคับหมดเลยนะ ตัวคุณนะคะก็เลย ต้องการความยุติธรรมอะ ในบางท่านนะคะตัวคุณกับคนคนนั้นของคุณก็อาจจะมีการเลิกลาหย่าร้างนะคะจบความสัมพันธ์กันไปแล้วก็ได้นะแล้วก็อาจจะห่างเหินกันไปแล้วนะคะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะอยู่ไกลกันนะคะ บางท่านก็อาจจะเป็นการเหมือนแยกกันอยู่นะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีการ บอกเลิกนะคะอาจจะยังไม่ได้มีการเลิกลาหย่าร้างกันแบบเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้นะบางท่านก็กำลังอยู่ในขั้นตอนนะคะ บางท่านก็อยู่ในขั้นตอนของกฎหมายนะคะ ในบางท่านนะคะคุณกับเขาอาจจะเคยพูดคุยวางแผนการในอนาคตความสัมพันธ์ร่วมกันไว้เนาะแต่ว่า เหมือนมันมีเรื่องอะไรที่มันตกลงกันไม่ได้นะคะมันอาจจะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างเกี่ยวข้องกับ ทางด้านพวกข้อตกลงสัญญาทางด้านกฎหมายอะเกิดขึ้นเนาะ อาจจะเป็นเรื่องของการ ค่าใช้จ่ายอะไรในการที่แบบจะจัดงานแต่งงานมั่นนะคะ ตกลงกันเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ได้เนอะรวมถึงพวกค่าสินสอดอะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านก็อาจจะตกลงกันไม่ได้ในเรื่องของ การที่แบบเหมือนอยากจะซื้อบ้านสร้างบ้านนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันเนาะแต่มันอาจจะตกลงกันไม่ได้อะเหมือนกับว่ามันมีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาด้วยนะคะ ทำให้มัน เหมือนมันไม่แฟร์ เหมือนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมฉัน ต้องจ่ายเยอะกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้ที่แบบมันคุยกันไม่ได้อะมันเคลียร์กันไม่ได้อะ เพราะว่าบางท่านเคยวางแผนจะมั่นจะแต่งกันเนาะ แต่อาจจะตกลงอะไรกันไม่ได้เนี่ยแหละนะ ก็เลยกลายเป็นว่าห่างกันไปเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้คุยกันนะคุยกันน้อยนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้ากันไม่ติดอะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกันด้วยนะคะ ในบางท่านนะคะคนที่คุณไปดีลอยู่นั้นนะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้เป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โตก็ได้ด้วยนะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านกฎหมายทนายความก็ได้ด้วยนะ ไปต่อเราไปดู พลังงานนะคะในฝั่งของเขาคนนั้นกันบ้างเนาะในช่วงที่ผ่านมานะคะจนถึงปัจจุบันในฝั่งของเขาคนนั้น เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Magician เด็กไม้เท้านะคะ10ไม้เท้า <laughs> มี3ไม้เท้าเหมือนกันเลย ก็มีการแอบคิดถึงกันอยู่นะ แล้วดูสิ9ดาบเหมือนกันเลยเนี่ย3ไม้เท้า3ไม้เท้า9ดาบ9ดาบขึ้นมาเหมือนกัน พลังงานคุณกับเขาว่ามันก็มีอะไรที่มันแบบคล้ายกันอยู่เหมือนกันนะ คือมันไม่ใช่ว่าที่นิ่งที่เงียบที่ห่างกันไป มันไม่ใช่ว่ามันไม่รักไม่คิดถึงกันนะ มันยังรักมันยังคิดถึงกันอยู่อะแล้วมันก็ยังรอคอยกันอยู่ว่า แต่ว่าเรื่องที่คุณสองคนเป็นประเด็นกันนั้นน่ะ นั่นแหละ มันก็คือเรื่องที่มันไม่รู้มันจะเคลียร์กันยังไงอะมันไม่กล้าพูดกันตรงๆอะ แล้วมันก็มีความคิดวิตกกังวลว่าแบบเฮ้ยถ้า เราแบบ บอกเขาแบบนั้นเขาจะโอเคไหมเขาต้องไม่โอเคกับเราแน่ๆเลยอะไรประมาณนี้มันเหมือนกับ วิตกกังวลไปเองด้วยก็ส่วนหนึ่งนะ ว่าถ้าเราไปพูดแบบนี้กับเขาเขาต้องไม่โอเคกับเราแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็วิตกกังวลไปเองอีกนะคะทั้งๆที่ มันอาจจะยังไม่ได้พูดคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวก็ได้ด้วยนะ แต่ว่าก็ชิงกังวลไปล่วงหน้าแล้วนะคะ พลังงานในฝั่งของเขาคนนั้นนะคะ เหมือนตัวเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ มันแบบอีกนิดเดียวอ่ะ มันจะไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะคะ มันจะได้ถึงฝั่งฝันแล้วอ่ะ มันจะได้แบบว่ามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวกันแล้วอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังไปไม่ถึงอ่ะ อีกไกลแค่ไหนนะคะ จนกว่า เราสองคนจะได้ใกล้กันสักทีเนาะ เหมือนว่าแบบยิ่งใกล้ยิ่งไกลห่าง ยิ่งห่างกันออกไปอีก เหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณสองคนนะคะ อาจจะเคยร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรกันมาเยอะแล้วเนาะ เหมือนอีกนิดเดียวอ่ะ มันจะได้ลงเอยแล้วอ่ะ เนี่ยถึงฝั่งฝันกันแล้วอ่ะ แต่มันก็ดันมาเป็นประเด็นอะไรกันนะคะ เอาตอนท้ายนี้เนาะ ทำให้คุณกับเขาต้องห่างกันไปเนี่ย ได้แต่อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะคะ ส่งความคิดถึงมาหากันเนาะ มีการแบบว่าเฝ้ารอคอยเฝ้าคิดถึงว่าเมื่อไหร่ จะทักมา คุณก็รอนะคะ ให้เขาทักไป เขาก็รอให้คุณทักมานะ รอกันไปรอกันมาอยู่แบบนี้นะคะ บางทีตัวเขาเองนะคะ ก็อาจจะมีการไปปรึกษาดูดวงมาด้วยนะ หรือว่าอาจจะมาเปิดคลิปดูดวงนะคะ แบบนี้เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้ด้วยนะ หรือว่าบางทีตัวเขานะคะ อาจจะ เหมือนอยากจะไปบน <laughs> อยากไปบน อยากไปบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ตัวเขาอะสามารถแบบ ผ่านพ้นอุปสรรค ผ่านพ้นความเครียดนี้ไปให้ได้ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาเองนะ น่าจะงานเยอะนะคะ ทำงานเยอะอะ ภาระหน้าที่นะคะ ความรับผิดชอบของเขาก็เยอะด้วยนะ อาจจะแบบต้องดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวนะคะ มีภาระค่าใช้จ่ายอะไรเยอะด้วยก็ได้นะ ในบางท่านนะคะก็ อยู่ห่างไกลกันด้วยนะ แบบอยู่ไกลกัน อยู่คนละจังหวัดกัน อยู่คนละประเทศกันนะคะ แต่ทั้งคุณและเขาว่าสิ่งที่เห็นนะคือ ความเครียดความทุกข์ความวิตกกังวลนะ ไม่ต่างกันเลย เหมือนกัน เครียดเหมือนกัน รอคอยเหมือนกัน งั้นเราไปดูแนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ดีกว่าเนาะ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปนะคะ ระหว่างคุณกับเขา จะได้คุยกันไหมอะจะได้เคลียร์กันไหมอะ รอกันไปรอกันมา <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะได้คุยกัน ไหนมาดูซิแนวโน้มนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ 7ไม้เท้า จะได้คุยกันไหม อัศวินถ้วยนะคะ The High Priestess 8เหรียญ แล้วก็ The Fool วิก็มีลุ้นอยู่เหมือนกันนะ มีลุ้นอยู่นะคะว่าอาจจะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ ที่ยอมอ่อนให้ก่อนนะ มีการแบบ กลับมาง้อกันน่ะ อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ยอมอ่อนให้นะ แล้วก็ยอมกลับมาง้อคุณนะคะ แล้วก็อยากให้เรามาเริ่มต้นกันใหม่เนาะ เพราะว่า มันมีการใช้เซนส์ของตัวเองอะ ในการหาคำตอบนะคะ ให้กับคุณทั้งสองคนเนาะ บางที ความเครียดน่ะ มันก็ ทำให้แบบเสียสุขภาพจิตนะ แต่พอนั่งคิดไปคิดมานะคะ ลองนั่งคิดดูดีๆแล้วนะ ก็อาจจะมีการแบบ ลองแบบ จับความรู้สึกภายในใจของตัวเองดูสิ ว่าเซนส์ของเราอ่ะมันบอกว่าอะไร ใจของเรามันบอกว่าอะไร ทั้งตัวคุณแล้วก็ตัวเขาเลยอ่ะ อาจจะใช้เซนส์ของตัวเองนะคะ นำทางเนาะในความสัมพันธ์นี้นะคะ จนสุดท้ายแล้วว่าเสียงข้างในใจคุณหรือว่าเซนส์ของคุณนี่แหละ มันอาจจะให้คำตอบนะคะ กับตัวคุณแล้วก็ตัวเขาก็ได้เนาะ ทำให้มันมีการแบบว่ายอมถอยให้กันนะคะ คนละก้าวนะ กลับมาง้อกันใหม่ มาคุยกันใหม่อะ แล้วก็ พยายามทำให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นความสัมพันธ์ที่มันดีอะ แล้วก็มีความสม่ำเสมอกันน่ะ มีการพยายามนะคะ ที่จะเอาชนะอุปสรรคปัญหานี้อีกครั้งหนึ่ง ด้วยการเริ่มต้นใหม่เลย รีเซ็ตพลังงานทุกอย่างนะคะ ใหม่หมดเลย เหมือนกับคิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่นะคะ เราก็จะพยายามเชื่อในความรู้สึกแรกของตัวเองนะคะ อย่างมากด้วยนะ เพราะว่าบางท่านน่ะตัวคุณก็เป็นคนที่มีเซนส์นะคะ ในตัวคุณเองนะ แนวโน้มนะคะ ถ้าไม่ใช่เขามาง้อคุณก็อาจจะเป็นคุณไปง้อเขาก็ได้นะ หรือต่างคนต่างก็อยากจะง้อกันนะคะ ก็อาจจะได้กลับมานะ มาพูดคุยมาสานความสัมพันธ์กันใหม่เนาะ อาจจะมีการได้มาทักทายนะคะ พูดคุยตาเองอะไรอย่างเงี้ย ตาเองเป็นไงบ้างตาเอง <laughs> กลับมาคุยกันใหม่เนาะ แบบว่าจะไม่ใช้อารมณ์ ไม่ใช้ความรุนแรง พยายามจะคุยกันดีๆ พยายามจะพูดเพราะๆกันนะคะเนี่ย โอเคอะแนวโน้มก็มีลุ้น ว่าจะได้กลับมาง้องอนกัน คนที่เข้ามามีอิทธิพลนะคะ กับตัวคุณในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม และก็ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้นะ พลังงานหน้าไพ่นี้นะคะ มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง ดูไว้เป็นไกด์ไลน์นะ อย่าเพิ่งไปอินกับมันนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวให้ใครนะคะ และพลังงานหน้าไพ่ก็อาจจะสลับฝั่งกันเป็น vice versa ได้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของการจองคิวปรึกษาแบบส่วนตัวนะคะ ก็เดือนธันวาคมนี้นะคะ งดรับคิวนะ จะเปิดรับจองคิวอีกทีนะคะ หลังปีใหม่ 2565 นะคะ หลังปีใหม่นะ ค่อยมาว่ากันนะคะ ส่วนจะเปิดรับจองคิวเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ก็จะแจ้งข่าวคราวนะคะ ไว้ที่โพสต์ของทางหน้าช่อง แล้วก็ ในเพจ Facebook นะคะ Tarot by Jummy เนาะ ก็ไปติดตามข่าวคราวข่าวสารกันได้นะ และในส่วนของดวงรายปีนะคะ 2565 ก็อัปโหลดไว้แล้วนะคะ ก็จะมีดวงรายปีของวันทั้ง 7 นะคะ แล้วก็ดวงรายปีของ 12 ราศีนะคะ ก็อัปโหลดไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ ไปดูไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์กันได้นะ ก็เราจะแปะตัวลิงก์นะคะ ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นี้ แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ในคอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปคลิกดูได้เลยนะคะ ไปคลิกดูนะคะ ราศีของคุณ ราศีของเขานะคะ วันเกิดของคุณ วันเกิดของเขานะ ก็เข้าไปเช็คดูพลังงานกันได้เลยนะ โอเคค่ะ ไปต่อ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของเขากันบ้างเนาะ สิ่งที่ตัวเขานะคะ คิดแล้วก็รู้สึกกับตัวคุณ เขาคิดเขารู้สึกอะไรนะคะ เขามีอะไรที่อยากพูดอยากบอกกับคุณเพื่อนๆบ้าง 5ไม้เท้านะคะ6ไม้เท้าโอ้ เหมือนเขาอยากแต่งงานอยากเป็นครอบครัวกับคุณนะเนี่ย6ไม้เท้า10เหรียญ The Emperor ขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ The Star นะคะอาจจะมีชาวราศีกุมนะมาเกี่ยวข้อง สิ่งที่ตัวเขานะคะอยากพูดอยากบอกกับคุณเนาะ หนึ่งเลยคือถ้าคุณกับเขาเคยวางแผนจะเป็นครอบครัวกันเขาก็ยังคิดแบบนั้นอยู่ ยังอยากจะเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวกับคุณอยู่นะคะสองคือถ้าคุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อน เขาอยากให้เราสองคนเนี่ยลดในเรื่องของความขัดแย้งกันลงไปนะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกันให้มากขึ้นแล้วก็กลับมาเป็นครอบครัวกันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็บางทีนะคะในความสัมพันธ์นี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเขาเองนะคะที่ ชอบควบคุมนะชอบคอย control บังคับออกคำสั่งอะไรคุณมากเกินไปเหมือนตัวเขาก็จะพยายามปรับลดลงนะ พยายามจะปรับ ในจุดที่มันแย่นะให้มันดีขึ้นนะคะพยายามจะปรับลดลงนะแล้วก็พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นด้วยเหมือนว่าบางทีตัวเขา ก็อาจจะ เหมือนกับเป็นคนมีอีโก้ในตัวเองเหมือนกันนะแต่ว่า เพื่อให้ความรักเนี้ยมันไปต่อกันได้อะเขาเองก็จะยอมนะคะจะยอมลดอีโก้ตัวเองลงมาเนาะ แล้วก็เหมือนกับ ถ้าตรงไหนที่ยอมได้อะเขาก็จะยอมนะคะยอมให้กันมากขึ้นเนาะที่ผ่านมาบางทีเขาอาจจะไม่ค่อยยอมอะไรคุณสักเท่าไหร่เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบออกคำสั่งชอบบังคับอะไรคุณมากเกินไปก็ได้ซึ่งเหมือนว่า ตอนนี้ตัวเขาอาจจะเริ่มรู้ตัวแล้วก็ได้นะคะว่าด้วยความที่เขาเป็นแบบนั้นเนาะมันก็เลยทำให้คุณสองคนน่ะทะเลาะกันบ่อยขัดแย้งกันบ่อยแต่ตัวเขาก็อยากบอกว่าเขาว่าจะพยายามนะคะปรับปรุงนะ ปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะ เพราะว่าตัวเขาอะเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมันไปกันแบบมั่นคงนะ ในบางท่านนะคะตัวเขาอาจจะเป็นคนเด่นคนดังนะคะเป็นคนมีชื่อเสียงมีหน้ามีตาในแวดวงสังคมก็ได้ด้วยนะ มาดูฝั่งคุณบ้างนะคะสิ่งที่ตัวคุณอยากจะบอกเขากลับไปเนาะ ความคิดความรู้สึกของคุณนะคะ คุณมีอะไรที่อยากจะบอกเขากลับไปบ้าง 6ดาบนะคะไพ่เดท อาจจะมีชาวราศีพิจิกนะคะมาเกี่ยวข้องนะ โอ้10เหรียญขึ้นมาเหมือนกันเลยอะฝั่งคุณฝั่งเขาอะ บางท่านคือเป็นครอบครัวกันแล้วนะ เด็กเหรียญนะคะแล้วก็5ดาบ ฝั่งเขาเป็น5ไม้เท้าฝั่งคุณเป็น5ดาบอะที่ผ่านมานะคุณกับเขาไม่เข้าใจกันเยอะนะ ขัดใจกันบ่อยขัดแย้งกันบ่อยคุยอะไรกันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องคุยอะไรกันก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลามีความขุ่นเคืองกันนะมีการแบบ เหมือน คุยไปคนละเรื่องนะมันเลยไม่เข้าใจกัน ทำให้ความสัมพันธ์นะมันจบไปนะคะ ในบางท่านคุณกับเขาก็จบความสัมพันธ์กันไปแล้วกลายเป็นคนรักเก่ากันไปแล้วมีการถอยห่างนะคะมีการหันหลังจากกันไป แต่ว่า ตัวคุณเองอ่ะลึกๆในใจอ่ะตัวคุณอ่ะก็ยังอยากจะให้โอกาสนะกับเขาคนนั้นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะที่อยากจะได้รับโอกาสจากเขาอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวคุณบอกว่าการที่ตัวคุณน่ะ ได้มีการ หันหลังนะคะจากแล้วก็จบกับความสัมพันธ์นี้มาน่ะ มันเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอะมีปัญหาที่มันสะสมกันไว้มากเกินไป มันมากเกินกว่าที่คุณนะคะจะ รับได้เนาะ ปัญหาที่มีนะคะมันเยอะเกินอะมันสะสมกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่เคยได้คุยไม่เคยได้เคลียร์กันให้มันเข้าใจกันเลยเพราะว่าบ่อยครั้งนะคะที่ตัวคุณน่ะพยายามจะอธิบาย ถึงสิ่งที่ตัวคุณต้องการให้เขาเข้าใจ แต่มันกลายเป็นว่าไม่ฟังกันเลยแล้วก็ทะเลาะกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นว่ามันบาดหมางใจกันเนาะ กลายเป็นว่าสิ่งที่คุณพูดน่ะ มันกลายเป็นสิ่งที่ผิดหรือกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็กลายเป็นความขัดแย้งกันเกิดขึ้นเนาะ ทั้งที่จริงๆนะตัวคุณน่ะแค่ต้องการอยากจะอธิบายในสิ่งที่ตัวคุณเป็นหรือว่าในสิ่งที่ตัวคุณต้องการให้เขาได้เข้าใจคุณบ้างแค่นั้นเอง แต่เขาก็ไม่เคยรับฟังคุณเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมานั้นน่ะ ทำให้ตัวคุณนะคะได้แต่เก็บคำพูดเหล่านั้นไว้ดีกว่าพอแล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากอธิบายอะไรแล้วนะคะ ในเมื่อไม่ฟังกันเนาะก็ไปดีกว่า ในบางท่านนะคะก็ ที่ผ่านมาน่ะตัวคุณอาจจะแค่แบบเหมือนขอแยกห่างนะคะจากกันสักพักหนึ่งเนาะขออยู่ห่างกันสักพักแต่พอมันห่างกันสักพักปุ๊บ พอมันนานวันเข้ามันก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จบกันไปโดยปริยายเนาะ จากที่อาจจะไม่เคยคิดว่ามันจะต้องจบกันนะคะมันก็กลายเป็นว่าห่างกันมานานจนความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่จบก็เหมือนจบกันไปนั่นแหละ จริงๆแล้วใจคุณนะคะยังอยาก ให้เราสองคนให้โอกาสกันและกันอยู่อะเพราะคำว่าครอบครัวนะคะมัน เป็นคำที่ตัวคุณน่ะ ต้องการจะรักษาไว้อะซึ่งความเป็นครอบครัว อยากให้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตากันอยู่กันเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกด้วยกันมีความสุขด้วยกัน ถ้ามันยังมีโอกาสนั้นอยู่นะคะตัวคุณก็อยาก จะเคลียร์เนาะ ให้ปัญหาเหล่านี้มันจบไปนะคะแล้วก็ให้เราสองคนเข้าใจกันนะ รับฟังกันบ้างเข้าใจกันบ้าง อารมณ์ประมาณนั้นเนาะ เหมือนคุณไม่ได้อยากจบนะ แต่ด้วยความที่เขาไม่ฟังคุณเลยเนาะ คุณก็เลยเหนื่อยที่จะอธิบายแล้วอะ ก็ขอจบขอจากแล้วก็ขอไปดีกว่านะไม่อยากอยู่ตรงนั้นแล้วเนาะ ในบางท่านนะคะความสัมพันธ์ของคุณนะ ก็อาจจะมีแบบคนรอบข้างอะที่เข้ามานะคะทำให้คุณสองคนทะเลาะกันขัดแย้งกันก็ได้ด้วยนะ เหมือนว่าไม่ได้เข้ามาช่วยให้คุณสองคนดีกันนะแต่เข้ามาทำให้มันวุ่นวายไปกันใหญ่เนาะ มาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรให้กับเพื่อนๆ <laughs> ทำไมได้ฮันนีมูนมา <laughs> Love yourself first นะคะ แล้วก็ pay attention to the red flag โอเค อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ใจร่มๆ ใจเย็นๆ นะคะ เรื่องราวความรักนะคะ ของเพื่อนๆ นะคะ บางทีอ่ะ มันก็ อาจจะเป็นด้วยความแตกต่างนะคะ ด้วยความคิดเห็นทัศนคติอะไรที่มันแตกต่างกันมากเกินไปเนาะ ทำให้มัน เป็นปัญหากันนะ แต่ไพ่เขาบอกว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเกิดมันยังคุยมันยังเคลียร์กันไม่ได้อะก็ให้ห่างมาก่อนก็ได้ แล้วก็กลับมารักตัวเองก่อนก็ได้เนาะ กลับมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งก่อนก็ได้นะคะ อาจจะไปเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะ ให้จิตใจของคุณมันดีขึ้นกว่านี้ก่อนก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณสองคนน่ะ ได้มีการกลับมาเนี่ย มาง้อกันเนี่ย อัศวินถ้วยเนี่ย ไม่รู้ใครจะง้อใครเนี่ย ถ้ามันมีการได้กลับมาง้อกันน่ะ บางทีนะคะ ตัวคุณสองคนนะ ก็อาจจะได้ใช้เวลานะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็ไปปรับความเข้าใจกันก็ได้ด้วยนะ เหมือนกับว่าบางท่านน่ะ เนี่ยมันมีคนรอบข้างอ่ะ เข้ามายุ่งวุ่นวายอ่ะ ฉะนั้นถ้าคุณสองคนจะเคลียร์กันน่ะ ควรจะไปเคลียร์กันสองคน ไปใช้เวลาอยู่ด้วยกัน แล้วก็ให้มันเป็นแค่เรื่องของคุณสองคนแค่นั้นก็พอเนาะ ไม่ต้องมีคนอื่นนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ มันอาจจะทำให้คุณสองคนนะคะ เคลียร์กันได้ดีกว่านะ ก็เป็นไปได้ มาดูไพ่ Magical Time นะคะ ได้ไพ่ Sacred Space ถ้าเกิดว่าตัวคุณนะคะเนี่ยเครียดเป็น9ดาบเนาะรู้สึกว่ามันทุกข์ใจ ไม่สบายใจนะคะนอนก็ไม่ค่อยหลับนะตกกลางคืนก็นอนฝันร้ายหลับๆตื่นๆแต่ส่วนใหญ่อาจจะนอนไม่หลับมากกว่านะ ก็อาจจะทำให้ตัวคุณนะเครียดมากเกินไปเครียดสะสมนะคะเหนื่อยด้วยนะสุขภาพร่างกายก็แย่นะคะจิตใจก็ป่วยนะไพ่เขาก็เลยบอกว่าอย่าไปอยู่กับความทุกข์แบบนั้นนานเกินไปสิ ให้ตัวคุณนะคะลองไป อยู่ในที่ที่มีความสงบร่มเย็นนะคะแล้วก็มันทำให้จิตใจของคุณมันเป็นสุข นะคะอาจจะเป็นไปอยู่ในที่ที่มันเป็นธรรมชาติก็ได้ไป ทำบุญก็ได้นะคะไปวัดไปโบสถ์ก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะว่าตัวคุณนะคะไปที่ไหนแล้วมันรู้สึกสบายใจอะ่ะ ก็พาตัวเองนะคะไปอยู่ในที่แบบนั้นก่อนก็ได้เนาะ ให้จิตใจของคุณนะคะมันได้ดีขึ้นนะให้จิตใจของคุณมันได้พักผ่อนบ้างเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย เครียดนะ แบบ ไม่ได้พักเลยอะแล้วมันก็ไม่ได้ปล่อยวางเลยนะคะมันมีแต่ความเครียดเข้ามานะสะสมแล้วก็รุมเร้าตัวคุณอยู่เนาะ ฉะนั้นนะคะตัวคุณ ต้องดูแลตัวเองด้วยนะเนี่ยต้องรักตัวเองให้เป็นด้วยนะคะรักตัวเองก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะ ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเนาะ แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นด้วยนะคะอย่าจมอยู่กับความทุกข์ความเครียดมากเกินไปนะทุกปัญหานะคะมันมีทางออกนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเราอาจจะต้องรอให้มัน ถึงเวลาที่มันเหมาะสมเนาะ บางทีเครียดมากไปนะคะถ้าจังหวะมันยังไม่ได้จังหวะมันยังไม่ใช่อ่ะมันก็ยัง ไม่สามารถจะคุยจะเคลียร์อะไรกันได้นะคะ แต่ว่าตัวคุณน่ะ ต้องกลับมาจัดการตัวเองก่อนนะเพราะว่าบางท่านเนี่ยสุขภาพแบบย่ำแย่ไปแล้วเนาะ โอเคค่ะ พลังงานนะคะของเพื่อนๆในคลิปนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะ คลิปนี้นะคะก็ขอลากันไปก่อนนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ